พี่น้องเฮาได้
ก็ใส่
มาทำบุญร่วมกันนะครับ ก็หลังจากบ้านหัวนาแล้ว คงสิเป็นบ้านกระดอสองหมู่นะครับ บ้านกระดอสองหมู่
ตอนนี้พระก็
แต่มาครบแล้วนะคะ แต่หนองคำนี่คงคือสิแล้วไป
ก็เริ่มใส่บาตรกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นพาข้าวปู่ตานะคะ จะเอาไปให้ปู่ตานะคะ
นะครับ แต่พี่น้องเฮาก็รอฟังทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้ประชาสัมพันธ์
บรรยากาศแบบวิถีชาวบ้านแท้ๆ อีหลีอีหลอนะคะ ของบ้านหนูแต่ไหนแต่ไรมานะคะ ก็สิประมาณนี้ เป็นประเพณีที่แบบประเพณีที่สืบสานต่อกันมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะคะ
ฮ้อนนะครับ กลางคืนก็นอนยาก
แต่สมัยโบราณ
กลางเว็นก็อยู่บ่ได้ บ่ว่าสิเป็นสัตว์เลี้ยง งัวควายเฮานี่ หากินหาอยาก โอ้ย ลำบากหลายนะครับ ฉะนั้นพี่น้องเฮาทนเอานะครับ ก็ในห่วงนี้ก็เรื่องของบักพริกบักพาย คืออาจารย์เพิ่นเว้าไปนั่นล่ะ ก็เบิ่งสุขภาพเจ้าของนำ
แล้วล่ะติ
นะครับ หน้าฮ้อน พี่น้องเฮาก็อย่าดิ้นหลายนะครับ อย่าดิ้นรนหลายนะครับ
มายืนเนี่ย ให้ถ่ายรูปนะ
มันแตกต่างกับหลายๆ ปีที่ผ่านมาเลย เพราะว่าเวลาเฮาเป็นแล้ว มันยากนะครับพี่น้อง มันยาก เสียเงินเสียทองนะครับ พี่น้องเฮาได้อดออมเอานะครับ เบิ่งร่างกายเจ้าของนะครับ อย่าให้มันเจ็บ มันหยัง อย่าให้มันปวดนะครับ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ช่วงนี้พี่น้องกำลังใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรก็คงสิใกล้สิ
หลังจากที่หนูถ่ายแล้วหนูก็สิ
ใกล้สิพอ
มาใส่บาตร
เดี๋ยวรอท่านผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ พี่น้องก็หลายหมู่บ้านนั่นล่ะมานะครับ
ทางนี้ก็สิเป็นแต่งพาข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ มา
แต่ส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องข้าวต้มขนมก็หาเบิ่งพี่น้องเฮา
มื้อวานงาน
หลายๆ หมู่บ้านนะครับ บ่ว่าสิเป็นบ้านหว้านะครับ
ยกเลิกมื้อเดียว แต่ว่าก็มาคือเก่า
หนองคำก็มีเป็นบางส่วนนะครับ ก็ให้เบิ่งกันนะครับ หลังจากพระคุณเจ้า
อาหารบ้านๆ
เพิ่นฉัน
ที่ทุกคน
นะครับ
เตรียมมา
หลังจากเพิ่นฉันแล้ว พี่น้องก็จะเฝ้าเมื่อใด อยู่นำกันก่อนนะครับ อยู่นำกันจน
มานี่เร็วๆ มานี่ มาหาแม่เร็วๆ
นะครับ
มาหาแม่เร็วๆ
เดี๋ยวก็แล้วนะครับ ช่วงนี้คงสิพอเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เป็นหยังอะ เอา เป็นหยังอะ
แล้วก่อน
ให้จับแน่เร็วๆ
ปล่อยใส่
เอา
ใส่ในห้องนี้
คือหวงแท้ รู้อยู่ดอกว่ารอนั่นน่ะ
แล้วอยู่นะครับ รออีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ มื้ออื่นก็ฝากเด้อ ทางบ้านกระดอเฮา พี่น้องเฮาก็ไปหาเพิ่น เพิ่นมาหาเฮา เฮาก็ต้องไปหาเพิ่นล่ะ มื้ออื่น
ตาม่ำ
นะครับ ก็คงสิเป็นสองหมู่
ตาม่ำ
สุดท้ายนะครับ ในปีนี้นะครับ ปีนี้ทางบ้านหัวนาเฮาตักบาตรคลอง ก็เห็นทั้งหลายๆ ท่านว่าสิมีแนวจูดอยู่เลย
มีงานบ่ลูก
สิมีแนวจูด
มีงานอยู่จ้ะ มื้อวานหยุด
ทางหลวงพี่ทั้งหลาย อยากร่วมม่วนนำกันก็
มันเดิก จ้า
ทอ 2 ทอ 3 เพิ่นว่าซั่นนะครับ ก็
เต่าดำ
ทุกปีที่จัดนะครับ ก็มีฟ้า
คุณยายสวัสดีค่ะ
ตักบาตรคอง ทุกปีฟ้าฝนชลทานก็ตกมาตลอดนะครับ ผมว่าปีนี้ก็สิคือกันนั่นล่ะ มันฮ้อน แนวมันส่งมัน
ไม่
คืออยู่หลายมื้อแล้วนะครับ
ไปอยู่จ้ะ จักหน่อยนี่ก็ไปแล้ว
นะครับ เพราะว่าทุกปี
กาฬสินธุ์
บ้านเฮานี่
ย่างตลาด
บางท่านบางคนหว่านข้าวแล้วเด้ เมษานี่หว่านข้าวแล้ว นี่มัน
ถือให้แน่ ค่อนๆ แล้ว ฟิล์ม
เดี๋ยวพฤษภานี่ก็แย่
ถือกล้องให้แน่
ฝนบ่ตกมาแล้วเจ็บ ปีนี้ผมว่าเฮ็ดนาบ่ทันดอก
แอดมินชั่วคราว
ตกมามันก็ตกหลายด้วยฝนก็ได้ ตกมาสิเฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดนาบ่ได้นะครับ ฉะนั้นก็ตั้งใจรอนะครับ ฟ้าฝนชลทาน รอบ้านหัวนาตักบาตรคองก่อน <laughs> เดี๋ยวมันก็มาฝน
เอ้า สิเฮ็ดจั่งใด๋ซั่น
ก็ภาวนาแต่ว่าตกมาแล้วอย่าให้มันลงนะครับ ตกมาแล้วอย่าลงอย่าทำให้พี่น้องเฮาต้องเสียว บ่ว่าสิเป็นหลังคาบ้านหลังคาเฮือนนะครับ ที่หลายๆ หมู่บ้านนะครับ ที่ผ่านมาก็มีพายุนะครับ พัดเฮือนซานบ้านซองของพี่น้องเฮานี่เสียหายนะครับ เสียหายหลายๆ หมู่บ้าน ทั้งภูสิงห์นะครับ ภูสิงห์นี่ 20 กว่าหลังคานะครับ มื้อเดียวนะครับ 20 กว่าหลังคา หลังคาขาดไปเลยนะครับ ก็ภาวนาว่าอย่าให้มีจั่งซั้นต่อนะครับ ให้ตกมาดีๆ นะครับ เอา ช่วงนี้เฮาก็ยังเฮ็ดใส่บาตรอยู่ ให้พี่น้องเฮาใส่บาตรแล้วก็คงสิได้เฮ็ดพิธี ทำพิธีทางศาสนานะครับ
ใส่ละเอื้อยข้อย ใส่ละเอื้อยข้อยบัดนี้
โล โล ดังอยู่ โล โล โล
ไอ้ยู
มันคอยไม่แข็งอย่างเดียว
อากาศช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกมันก็ฮ้อน แต่ว่าอาตมาไปทางขุนหาญมื้อวาน ทางขุนหาญเขาชุ่มเย็นกว่าทางเฮา ฝนตกดู
ได้งามๆ แน่
ฝนตกดู ชุ่ม ก็มี
งามบ่สรุปแล้ว
เขากำลังเกี่ยวกัน
เนาะ
เขาเกี่ยวข้าวแถวนั้น แต่ก็พื้นที่ใกล้ๆ บางหม่องก็แห้งคือกัน หมากทุเรียนหล่น หมากทุเรียนมันบ่ติด มันเหี่ยว มันหล่น ฝนบ่ตกมาว่าซั่น แต่ว่าในเขตบ่อนไปมื้อวานนี่ชุ่มอยู่หลายเติบ เพราะว่าฝนตกแล้วมื้อวาน มันตกบ่อยตกเรื่อย เบิ่งต้นไม้ เบิ่งหญ้าในข้างทาง มันก็เขียวดี สาเหตุก็ย้อนว่าฝนตก บ้านเฮาฝนบ่ตกมันก็ฮ้อน มื้อนี้ก็มีงาน มีงานหลายหม่องหลายที่ ส่วนหนึ่งก็เป็นงานที่เคลื่อนศพ เคลื่อนสรีระของหลวงปู่ธรรมาขึ้นสู่เมรุชั่วคราว เมรุที่เพิ่นได้เฮ็ดไว้รับรอง ฉะนั้นก็พระสงฆ์ที่ได้มีความเคารพกราบไหว้ อยากไปร่วม ขอเชิญ ญาติโยมเฮาก็คือกัน เฮาก็คือกัน ญาติโยมเฮาไปร่วมกัน โดยเฉพาะคุณแม่บ้านที่ยังเพิ่นขอมาบ้านละ 10 คน เฮาก็ไปตามกำหนดการนั่นล่ะ ที่ได้ไปเฮ็ดอาหาร ไปดูแล ไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปซอยกัน มันก็เป็นที่ว่าอีหยังล่ะ สังคมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน บ่เป็นหน้าที่ของไผของมัน เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยกัน เราก็ต้องไปเบิ่ง เพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่ เพิ่นก็เอาไว้ดน เป็นพระผู้ใหญ่ มีคนเคารพกราบไหว้หลาย
ยิ้มได้ไหมยาย
มีคุณูปการได้สร้างอีหยังไว้กับแผ่นดินหลายสิ่งหลายอย่าง คุณงามความดี
ยังมาจ่ายเองไกลๆ แม่ยายก็ยิ้มบ่ออกตัว
ยิ้มเลย
หลวงปู่ธรรมาเพิ่นก็ได้ซื้อมาถวายทุกวัด เป็นวัดเขาดอ ตั้งแต่สมัยยังบ่ทันได้ หัวหน้าบ่ทันได้แยกออกมา บ้านน้ำคำจังซี่เป็นตัวหมู่รุ่นแรกๆ เป็นไม้เป็นหยัง เป็นพระพุทธรูปจังซี่ เพิ่นก็ได้สร้างให้ในโรงเรียน ในวัด วัดใดบ่มีขอไป เพิ่นก็สร้างให้ เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพ เป็นสื่อกลาง
คลิปไว้วะนี่
เออ
ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณแอดมินคนใหม่นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะ
เป็นหน้าที่ของบ้านหัวหน้า
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ
ซึ่งมื้ออื่นก็เป็นของบ้าน